สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะจะมีงานอีเวนต์อะไรดีๆ มาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ นายแพทย์ พุทธิพงศ์ภูมิสุวรรณผู้อำนวยการ AIC Clinic แพทย์วิทยากรผู้สอนฉีดฟิลเลอร์ระดับนานาชาติตำแหน่ง CMT เพียงคนเดียวในเมืองไทย จัดงานแถลงข่าวเพื่อให้คำแนะนำเกี่ยวกับการฉีดฟิลเลอร์ที่ถูกต้องและปลอดภัย โดยมีดารานักแสดงมาร่วมพูดคุยถึงการฉีดฟิลเลอร์ รวมถึงความมั่นใจในการฉีดฟิลเลอร์ กับสถาบันที่ได้รับมาตรฐานอย่าง AIC Clinic อีกด้วย ท่านใดที่สนใจสามารถปรึกษาเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage AIC Clinic หรือปรึกษาทาง Line @AIC Clinic ค่ะ
แพทย์พุทธิพงศ์ภูมิสุวรรณนะครับผู้อำนวยการ AIC Clinic นะครับปัจจุบันผมเป็นแพทย์วิทยากร ผู้สอนฉีด ฟิลเลอร์ให้กับหมอในระดับนานาชาติในเขตเอเชียแปซิฟิกครับในอดีตเนี่ยเราฉีดฟิลเลอร์เพื่อการเติมเต็มนะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยคอนเซปต์ ความงามมันเปลี่ยนแล้วเราฉีดฟิลเลอร์เพื่อการปรับโครงหน้านะครับเพื่อการปรับรูปหน้าให้ดูมีมิตินะครับดูอ่อนวัยขึ้นซึ่งลักษณะการฉีดแบบนี้เป็นการฉีดที่เรียกว่าเราใช้เทคนิคพิเศษนะครับโดยการใช้เข็มทู่ประกอบกับการฉีดเทคนิคสัมผัสกระดูกครับซึ่งจะแตกต่างกับในอดีตนะครับคือในปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าข้อบ่งชี้มันเปลี่ยนแปลงไปจากสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนอาจจะมีการฉีดกันในบางตำแหน่งนะครับรักษาร่องต่างๆเช่นร่องแก้มร่องลึกบางจุดนะครับปัจจุบันมีการฉีดตั้งแต่ในวัยคนอายุน้อยก็ฉีดได้ ฉีดเพื่อ ปรับรูปหน้านะครับเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าในคนอายุน้อยบางครั้งเนี่ยยกตัวอย่างเช่นนะครับคนอายุน้อยก็อาจจะมีปัญหาเรื่องร่องใต้ตาหรือถุงใต้ตาได้เช่นกันในขณะเดียวกันเนี่ยเราสามารถปรับวิธีการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยใช้ในคนที่อายุมากขึ้น นะครับเพื่อแก้ปัญหาเรื่องการหย่อนคล้อยและการ แก่ชราก็ได้นะครับอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเพราะว่าต้องบอกว่าปัจจุบันฟิลเลอร์ หรือยาปลอมเนี่ย เกลื่อนตลาดนะครับสาเหตุหลักๆเลยก็คงมาจากเรื่องของตัวราคานะครับเนื่องจากว่าตัวฟิลเลอร์จริงๆแล้วต้องบอกว่าของที่แพงเนี่ยมันผลิตจากในประเทศยุโรปซึ่งพอมาถึงเมืองไทยเนี่ยราคามันจะสูงนะครับนี้พอเวลาพอมันมีราคาสูงขึ้นก็เกิดการปลอมเลียนแบบขึ้นมาเพื่อให้ราคาถูกลงนะครับ คือต้องบอกงี้ว่าการเลือก มาใช้บริการให้ปลอดภัยดีกว่านะครับด้วยการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยมันมีหลายองค์ประกอบองค์ประกอบที่1คือต้องดูว่าแพทย์ผู้ฉีดเป็น คุณหมอจริงหรือเปล่า นะครับ2เป็นหมอจริงแล้วเนี่ย ฉีดได้หรือเปล่ามีความชำนาญไหมในด้านการฉีดตรงนี้นะครับ ประเด็นที่ 3 เป็นเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นของแท้หรือเปล่านะครับ ซึ่งโดยองค์ประกอบโดยรวมเนี่ยมันก็จะเราจะรู้ได้ง่าย ๆ เลยนะว่า องค์ประกอบเหล่านี้จะอยู่ในสถานพยาบาลหรือคลินิกที่ได้มาตรฐานนะครับ ซึ่งคลินิกที่ได้มาตรฐานเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคลินิกที่เปิดมานานนะครับ เป็นคลินิกที่อยู่ในตลาดมาในระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ ไม่ใช่คลินิกเปิดใหม่หรือมีประวัติสั้นๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราสามารถตรวจสอบประวัติดูได้นะครับ เราเป็นเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการฉีดฟิลเลอร์โดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าเรามีประวัติการฉีดมาอย่างยาวนานนะครับ ผม ในฐานะที่เป็นวิทยากรในระดับนานาชาติด้วยนะครับ ผมฉีดมาโหต้อง 20 กว่าปีละตั้งแต่ขั้นเรียกว่า basic จนถึงขั้น advance ดังนั้นเนี่ย ลูกค้าทุกคน คนไข้ทุกคนที่เข้ามาใช้บริการที่ AIC Clinic นะครับ ไม่ว่าจะผมจะทำเองหรือคุณหมอท่านอื่นจะทำก็ตามเนี่ยเราใช้มาตรฐาน นานาชาตินะครับ เช่นกันนะครับ เพื่อให้ทุกคน ได้สวยและปลอดภัยกลับไปครับ
เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับงานอีเวนต์ดีๆที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ IPM Update ลงแล้วนะคะ ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ